สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหารถ PPV Car อเนกประสงค์7ที่นั่งนะ ผมบอกได้เลยว่าค่ายนี้เขาจัดเต็มในเรื่องของ Option ราคานะครับ คันนี้ที่เป็นมือ2นะฮะประหยัดกว่าออกรถป้ายแดงได้ถึง 1 ล้านบาท และ Option แบบนี้มี sunroof Option ด้วย ฟังก์ชันความปลอดภัยจัดเต็มแบบนี้สภาพเป็นยังไง ยังน่าใช้อยู่ไหม เราไปดูกันครับ
Straight up. 5 years later, like I said, I would make it on my way up. It's all love, coming from the nation, made a foundation, true stuff, yeah, too tough. We ain't giving up on our dreams, everything is ahead of us. Stay true to your path, it's not where you start, it's all where you're at. It's where you end up when your back's to the mat. Do you cripple to flat or get up off your back? Deliver these facts to see them react. The stadium's packed, they all gonna snap. The motivated attract, the isolated attack, the frustrated hit back. Yeah, we move fast. I wanna change everything.
และนี่ก็คือ Ford Everest นะฮะ PPV car ที่ผมพูดถึงนะ คันนี้คือ Everest 3.2 นะ Titanium Plus นะ แล้วก็เป็นปี 2016 ด้วย Sunroof Option นะฮะ ฟังก์ชันจัดเต็มเลย เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะ การขับขี่ก็มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ประหยัดน้ำมันได้ประมาณ 12-13 โลลิตรนะ ไฟหน้านะครับ สภาพสวยนะ ไม่มีริ้วรอยเลย คันนี้นะครับเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์ LED มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะ รวมถึงในส่วนของ Daytime Running Light ด้วยนะครับ คันนี้นะครับไม่มีริ้วรอย รอยด่างไม่มีนะครับ สภาพสวยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวฟังก์ชันความปลอดภัย เซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังมีมาให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะฮะเขากำลังเปรียบเทียบอยู่นะว่าในส่วนของตัวรถคันนี้กับราคาแบบนี้นะฮะจะซื้อรถรุ่นไหนดีนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปซื้อนะครับดูคลิปนี้ก่อนเพราะว่าผมบอกได้เลยว่าประหยัดกว่าออกรถป้ายแดงได้เป็นล้านเลยนะและที่สำคัญนะใครที่กำลังจะไปซื้อพวก m ิ X Fortuner คันนี้ประหยัดกว่าแน่นอนครับกับสภาพแบบนี้เลยนะน็อตฝากระโปรงเดิมไม่มีขยับนะครับดูได้เลยนะ นี่ด้านข้างตะเข็บด้านข้าง เบ้าโช้คทุกอย่างสวยหมดเลยนะครับ สวยสะอาดพร้อมใช้งานนะครับ นี่คือเครื่องยนต์นะครับดีเซลเทอร์โบนะฮะ 3.2 ลิตรนะฮะแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่ให้แรงม้าถึง 200 แรงม้านะครับคันนี้แรงบิดอยู่ประมาณ 450 นิวตันเมตรนะขับเคลื่อนไปที่ไหนก็ได้เป็นการขับขี่แบบ 4 wheel drive ด้วยนะฮะใครที่ชอบเที่ยวหรือว่าชอบเดินทางคันนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของพละกำลังแน่นอนนะการันตีเลยนะครับ เป็นรถบ้านแท้ 100%ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าไฟไหม้แน่นอน คันนี้ประวัติสวยนะ แล้วก็เข้าเช็คศูนย์ทุกระยะด้วยครับ มาต่อกันที่ล้อแม็กเลยนะครับ ซุ้มล้อขนาดใหญ่นะฮะ แล้วก็ล้อแม็กพร้อมยางเนี่ยเป็นสเปคเดิมจากโรงงานนะ ขอบ 20 นิ้วนะครับ 5 ก้านแบบนี้ สี two-tone แบบนี้ ไม่มีริ้วรอย การชนหรือว่าสะเก็ดหินเลยนะ ยางนะครับเป็นยางที่เรียกได้ว่าดอกยางเต็มสมบูรณ์พร้อมใช้งานได้ยาวๆเลยนะ ด้านข้างนะครับมีในส่วนของ base โลโก้ 3.2 นี่คือเครื่องยนต์ของเขานะ แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดด้วย กระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้ามี Blind Spot Monitor รวมถึงไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง และตกแต่งด้วยครอบโครเมียมแบบนี้นะครับ หลังคานะครับนะขึ้นไปดูเลย ตรงนี้จะมีในส่วนของ Panoramic Sunroof นะ เป็นบานใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีราวหลังคาไว้เก็บสัมภาระเพิ่มเติม ใครที่ติด rack เพิ่มเติมก็สามารถติดได้นะ เดินทางไกลๆเนี่ยน่าจะสะดวกนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะฮะ มีบันไดข้างขึ้นลงสะดวก แล้วก็มือจับประตูเป็นแบบสีโครเมียมนะ ใครที่ต้องการใช้รถที่แบบว่าเดินทางท่องเที่ยว adventure กิจกรรมเยอะๆ คันนี้นะฮะพละกำลังเยอะไม่พอ พื้นที่การใช้สอยอเนกประสงค์ด้วย ตอบโจทย์ในการใช้งานของคุณแน่นอนครับ ใครชอบเที่ยวแบบตั้งแคมป์นะครับ ต้องคันนี้เลยนะ นี่คือ PPV car อเนกประสงค์ 7 ที่นั่งที่ตอบโจทย์ในการเดินทางท่องเที่ยวแบบสมบุกสมบันได้เลยนะครับนะไฟท้าย LED ไซส์ใหญ่นะครับ สวยๆนะฮะนอกจากนั้นเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ นี่มาแบบจัดเต็มเลย รวมถึงกล้องถอยหลังด้วยนะครับนะประตูท้ายเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับ ใครที่ต้องการใช้งานคันนี้ก็สะดวกสบายนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ถ้าใช้พื้นที่นั่งแถว 3 เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการใช้เพิ่มขึ้นเนี่ยเราสามารถพับที่นั่งแถว 3 ได้ ในกรณีที่ไม่มีผู้นั่งนะครับ ตรงนี้น่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานที่เพิ่มพื้นที่ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บกระเป๋าเต็นท์หรือของต่างๆ เข้าของเครื่องใช้ใช้ได้หมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดเราพับที่นั่งแถว 2 แล้วเนี่ยพื้นที่เก็บสัมภาระจะเป็นยังไง ท่านผู้ชมภายในเนี่ยของเขากว้างแล้วก็สวยมากๆเลยนะเบาะที่นั่งแถว2เนี่ยแบ่งเป็น 2 ส่วนก็คือ 60% กับ 40% สามารถพับแล้วก็เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้ด้วยนะ นี่แล้วก็เวลาพับเนี่ยใช้งานง่ายมากเลย บีบจากตรง ที่นั่งตรงที่รองก้นนะครับแล้วก็พับลงมาแบบนี้เลย ไม่ต้องใช้แรงเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่เพื่อดูพื้นที่ในส่วนของการใช้งานนะครับ ผมบอกได้เลยว่าใครที่ต้องการที่จะปูผ้านอน อันนี้ก็สามารถทำได้นะ ไม่ต้องไปเสียค่าเช่าโรงแรมเลย ปูนอนได้เลยนะครับ คันนี้นะครับประวัติสวยๆเลยนะฮะเจ้าของลำดับเดียวนะฮะในเล่มทะเบียนสามารถตรวจสอบได้ คุณมาดูได้ที่ONE2AUTO เลยนะ เรามีเล่มทะเบียนให้ตรวจสอบทุกคัน นอกจากนั้นนะครับ Book Warranty Service มีนะครับก็อยู่ในเกะนี้นะครับใครอยากจะดูในเรื่องของประวัติการเช็คระยะนะครับคันนี้เข้าศูนย์เช็คทุกระยะแน่นอน แล้วก็อุปกรณ์ครบด้วยนะครับสภาพสวยนะครับเจ้าของเดิมดูแลรักษารถดีมากๆคันนี้นี่คือ Ford Everest 3.2 นะฮะไทเทเนียมนะครับเป็นปี 2016 นะเป็นการขับขี่แบบ4ล้อด้วยนะครับการตกแต่งภายในนะครับนะเบาะทั้ง 3 แถวเนี่ยใช้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บสีเทานะแล้วก็เบาะเนี่ยค่อนข้างกว้างนั่งได้นุ่มมากๆ นอกจากนั้นนะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับหน้าจอตรงกลางนะครับเป็นแบบ touch screen นะสามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธฟังเพลงจากแอปพลิเคชันก็ได้ไม่ว่าจะเป็น JOOX หรือว่า Spotify นะ CD MP3 เนี่ยฟังได้หมดเลยรวมถึง DVD ด้วยนะครับแอร์ปรับอากาศนะครับเป็น dual zone แยกซ้ายขวาเย็นฉ่ำๆเลยแอร์แถวหลังมีมาให้เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับคันนี้มีmanual speed มาด้วย แล้วก็เกียร์เนี่ยหุ้มหนังสวยมากเลยนะ นอกจากนั้นมีระบบ shift lock สามารถจอดขวางแล้วก็เข็นได้ด้วยนะครับตรงนี้ครับนะการขับขี่นะครับโหมดการขับขี่ต่างๆ ก็สามารถเลือกได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Hill Down Descent Control หรือว่าอื่นๆนะปรับใช้ในขณะขับขี่ได้เลยนะครับ นอกจากนั้นการขับขี่แบบ 4 ล้อก็สามารถเลือกโหมดได้ด้วยครับ อย่างคันนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปนะฮะไทเทเนียมนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีในเรื่องของซันรูฟที่สามารถเปิดได้ด้วย เขาไม่ใช่ซันรูฟธรรมดานะ เขาคือ panoramic sunroof เป็นซันรูฟบานใหญ่แล้วก็ยาวไปถึงแถว 2 เลยครับ ใครที่ต้องการรถที่แบบว่าใช้งาน เอาไปใช้งานในราคาประหยัดย่อมเยาวเนี่ยคันนี้นี่ตอบโจทย์แน่นอน การเดินทางนะครับคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกัน เพราะว่าเป็นรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งที่เป็นสไตล์ PPV car นะ เครื่องยนต์ 3.2 ผมบอกได้เลยว่าไปที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยเลยนะ ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวต้องจัดคันนี้เลยครับ ราคาพิเศษด้วยผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 12,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น ใครสนใจนะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 06745885 เลยครับ และนี่นะครับนี่ก็คือพื้นที่นั่งแถว 2 นะฮะมีในส่วนของที่รองแขนตรงกลางด้วยถ้าเกิดว่าไม่มีผู้นั่งตรงกลางเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวที่ไว้วางแก้วกาแฟนะครับนะใครชอบดื่มน้ำดื่มชากาแฟก็วางตรงนี้ได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับสภาพเบาะนี่สมบูรณ์ไม่มีรอยยับ ไม่มีรอยแบบขีดข่วนหรือว่ารอยฉีกขาดเลยนะ นอกจากนั้นนะครับมี ISOFIX ด้วยก็คือเบาะซ้ายแล้วก็เบาะขวานะครับ พับได้ด้วยอเนกประสงค์แอร์แถว 2 มีมาให้นะครับ ก็อยู่บนเพดานตรงนี้ แต่สามารถปรับอุณหภูมิแล้วก็แรงพัดลมแยกจากตรงนี้ได้เลย เพิ่มความสะดวกเนาะแล้วก็ในส่วนของปลั๊ก 230 โวลต์เผื่อว่าใช้กิจกรรมกลางแจ้งเนาะตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ เวลาเราพับเบาะเนี่ยก็คือจับจากตรงนี้ได้เลย ตรงที่รองก้นตรงนี้นะฮะนะมันจะมีตัวจับอยู่นี่ก็พับแบบนี้ใช้งานง่ายครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมใครที่กำลังมองหารถ PPV car ไว้ใช้สักคันหนึ่งคันนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะ นี่คือ Everest นะฮะปี 2016 นะครับ แล้วก็เป็นการขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อรุ่นท็อปด้วยนะ คันนี้บอกได้เลยว่าฟังก์ชันการใช้งานแบบจัดเต็มเลย สภาพสวยเหมือนใหม่แบบนี้หายากนะครับ ตอนป้ายแดงของรถคันนี้นะครับ เราเคยขายอยู่ที่ประมาณสัก 1,749,000 บาท แต่วันนี้ONE2AUTO ขายราคาพิเศษครับ ประหยัดกว่าป้ายแดงได้ถึง 1 ล้านบาทเลยนะ คันนี้เราขายแค่ราคาเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 12,000 บาทต่อเดือนนะครับ ใครสนใจรถคันนี้นะ ผมบอกได้เลยว่าใช้บัตรประชาชนเพียงแค่ใบเดียวนะ เช็คเครดิต 1 ชั่วโมงรู้ผล รับรถคันนี้ไปใช้งานได้เลยครับ สนใจรถคันนี้นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0616745885 นะครับ หรือว่าช่องทางออนไลน์ของเรานะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube หรือว่าเว็บไซต์ ตรงนี้นะครับ มีเจ้าหน้าที่คอยบริการข้อมูลตลอด 24 ชั่วโมงเลย ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมต้องที่ONE2AUTO ของเราเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ
I wanna change everything. I swear I'll do anything.